เดี๋ยวค่ะพี่อ้ำอยู่เป็นเพื่อนหน่อยพี่เอตื่น
อ่ะคู่กันหนึ่ง
ฝากดาราน้องใหม่นะคะ
เต้นมาก
ดารามือเย็นน่ะ
สวัสดีนะคะ มือเย็นมากอ่ะ
มือเย็น
คือ
ขอคำถามเบาๆนะครับเอาน้องใหม่อาจจะไม่ชิน
ขอคำถามน้องเบาๆนะกล้องเยอะขนาดนี้
ขอสกรีนคำถามก่อนนะคะ
ค่ะน้องยังใหม่
ผู้จัดการสกรีนคำถามให้หน่อยค่ะ
พี่อ้ำเขาวันนี้พา
เอาถามได้เหรอ
นักแสดงเขาเรียกว่าในสังกัดเราค่ะดาราสาวค่ะวันนี้
ในสังกัดเรา
ค่ะ
ออกงานเต็มตัวเป็นไงบ้างคะ
ก่อนอื่นจะเล่าให้ก่อนว่า
ค่ะ
เฮ้ยมือเย็นเลย ตื่นเต้นเมื่อกี้ว่าโอ้ยเขาตื่นเต้นจังเลยอ้ามแล้วเขาตื่นเต้นทำไมอ่ะ
กล้องเยอะมากพี่อ้ำอีกเดี๋ยวดูสิเดี๋ยวไม่ตึ
อ้ำก็นึกว่าเขาให้ขึ้นร้องเพลงบนเวทีแล้วมาตื่นเต้นคือแค่เดินเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวสวยๆเขาตื่นเต้น
พี่เอก็ไม่เคยเดินแบบนี้น้องอ้ำก็รู้พี่เอเดินแบบเหมือนพี่เอเดินแบบไล่ควายตลอดเลยไม่เคยเดินแบบนี้น้องอ้ำก็รู้เดี๋ยววันนี้เราต้องเดินสวยแข่งกับอ้ำพัชราภา
เธออย่ามาแอป
แต่วันนี้
มันก็
ตอนนี้ก่อนเริ่มงานก็เห็นแย่งมุมกันใช่ไหมคะ
อ๋อเล่าให้ฟังเลยก่อน
เขาชอบฝั่งซ้ายแล้วอ้ำก็ชอบฝั่งซ้ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะอ้ำ
สวยมุมเดียวกันเดี๋ยวก็แล้วเราก็ทำปอยหวานมาฝั่ง
สรุปใครชนะคะ
อ้ำชนะแต่สักพักจะเห็นถ้าบนเวทีเขาจะค่อยๆเปลี่ยนมาซ้าย
ซ้าย กระเถิบกระเถิบแบบว่าเป็นดีนี่เพียงดาวแบบกระเถิบกระเถิบ ตอนแรกนะคะเขาก็ถามว่าพี่เอจะใส่ชุดสีอะไรเดี๋ยวค่ะ เขาก็เรียกอ่ะเรา
อ้ำเป็นคนที่ส่งชุดให้เพื่อนดูเสมอเอ้ยวันนี้ฉันจะไปต่างประเทศฉันใส่ชุดนี้นะเผื่อทุกคนจะใส่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งให้เขาเขาก็รู้นะว่าใส่อะไร
ใช่ดาราน้องใหม่ก็เลยบอกว่าอ๋อ ฉันใส่สีอะไรนะ
สีดำ
สีดำไอ้เดี๋ยวค่ะแล้วมาถึงปุ๊บน้องอ้ำก็บอกว่า เรียกเข้าไปว่าขอดูตัวก่อนไอ้เดี๋ยวขอดูตัวก่อนเราก็ใส่สีขาวมาแบบว่าสับขาหลอกไอ้เดี๋ยวค่ะเมื่อกี้ตอนนั้น
ดำล้วน
เจอเด็กในสังกัดทำแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
มันชินนะ มันก็ไม่ได้เหนือ
ไม่ได้เดี๋ยวความคาดหมาย
ไม่เดี๋ยวการคาดคิดไอ้เดี๋ยวไม่ค่ะแต่พี่อ้ำตอนแรกทำผมแบบว่าธรรมดามากแต่เวลาเห็นพี่เอก้าวกล้วยหอมมาพี่อ้ำก็
ไม่จริงเลยฉันจะตั้งใจทรงนี้อยู่แล้วเพราะชุดฉันเป็นแบบนี้
จริงเหรอไม่ใช่เธอเห็นฉันทำอ๋อ โอเคโอเคโอเคตามที่พี่อ้ำบอกเลยค่ะ
เหม็นเหม็นเหม็น
เหม็นอะไรคะ
เหม็นเธอ
โอ้ยอย่าตีน้องอ้ำอ่ะเดี๋ยวฉันไม่เปย์นะถ้าเหม็นฉันอ่ะเออเมื่อกี้ขอตังค์อยู่เดี๋ยวฉันไม่ให้นะไอ้เดี๋ยว หอมพี่ยังหอมพี่ยังหอมพี่ยัง หอมสิฉันหอมยี่ห้อเดียวกันก็ต้องหอม
แต่วันนี้โบ
แต่เมื่อกี้ดอกไม้เกือบตกนะคืออะไรยังไง
โบแข่งกันก็
แต่เมื่อกี้ดอกไม้เกือบตกบนเวที
ดอกไม้เกือบตก
อ๋อ
เขาไม่ถือ
คือแบบถ้าถือแล้วเดี๋ยวเราไม่สวยไอ้เนี้ยค่ะเพราะเดี๋ยวตัวมันจะย่อยเดี๋ยว
ก็เลยบอกว่าไม่เธอไม่ถือเห็นเหรอเขาไปดูใช่ไหม
ถ้าถือแล้วไม่ได้โชว์สัดส่วนเนี่ยไม่ได้โชว์ส่วนว้าวส่วนโค้งไอ้เดี๋
แล้วมันหนักอ่ะ แล้วก็ปล่อยให้เราถือกับน้องหน่อยด้วยอุ้ยกระตก
ยวกระเช้ามันมาบังพุงไอ้เดี๋ยวค่ะมันจะไม่ได้โชว์เอวกับสะโพกไอ้เดี๋ยว
เรารับผิดชอบให้ผู้จัดการเลย
แล้วมันหนักอ่ะแล้วก็ถือแค่ปลายเลยเพราะเรานึกว่า3คนเราต้องช่วยกันแชร์น้ำหนักใช่ไหม
น้องอ้ำยังเด็กพลังเยอะพี่เอก็โตกว่าน้องอ้ำให้พี่เอถึงจะเป็นดาราน้องใหม่พี่เอก็แรงไม่ค่อยมีโอเคนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ยอมคำนี้นะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ทุกคนช่วยอ้อนให้น้องอ้ำเล่นละครพี่เอด้วยนะคะ
เออพูดถึงอันนี้อัปเดตนิดนึงค่ะเพราะว่า
พี่เอกำลังจีบเหรอฮะ
ไม่ได้เล่น
จีบ
เดี๋ยว
เออ
อยากพักผ่อน
อย่าเพิ่งคุยตอนนี้น้องอ้ำเหนื่อยอยู่เดี๋ยวค่อยไปคุยที่บ้าน นะ
จริงๆคือตั้งใจแล้วว่าจะพักผ่อนแล้วมันเหนื่อยอะค่ะมันร้อนมันเหนื่อยมากเลยบางทีนัดเช้า
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพี่เอจะไม่นัดเช้าพี่เอจะนัดกลางคืนเลยน้องอ้ำเพราะละครพี่เอมีแต่ฉากกลางคืนไม่มีฉากเช้าเลย
เลิก หนังผี
หนังอารมณ์นั้นแหละค่ะอารมณ์มีเป็นผีด้วยอะค่ะแล้วน้องอ้ำนะพี่ทำเพื่อน้องอ้ำทุกอย่างเลยมีแต่บทกลาง
ละครอะไร
เห็นมาไลฟ์เวลาชอบพูดออกสื่อ
คืน
พวกเนี้ยไว้ใจไม่ได้หรอกทำไมไม่เคยถามเราเลยนะให้คนอื่นมาถามให้แบบพี่สุมาถามไม่ต้องมาถามออกสื่อหรือไลฟ์ไหมต้องเรียกกันเยอะๆ
แต่บทดีมากเลยนะครับพี่อ้ำ
ยังไม่ได้อ่านเลยแบบนี้กว่าเพราะขนาดนี้อ่ะเขียนละเอียดมากเลยอ่ะ
เห็นไหม ใช่แต่ส่งไปคุณแม่อ่านเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้อัดเงินบ้านน้องอ้ำหมดทุกคนแล้วค่ะ
เหลือแค่พี่อ้ำ
ก็คือรอพี่อ้ำเปลี่ยนใจหายไปแล้วด้วยนะ
ลงมาจากบันได ใช่
ตกพี่อ้ำติดอะไรคะจริงๆแล้วก็เล่นได้นะเพราะ production จริงเสื้อผ้าหน้าผมดี
ตัวแทนช่องเจ็ด
เออ
ไม่อยากทะเลาะกันเองไม่อยากทำงานกับเพื่อนใดๆเลยเพราะว่าไม่อยากเป็นเรื่องเยอะเรามีโจทย์ของเราว่าเราต้องเป็นยังไงกี่ขั้นตอนของอ้ำอะไรเงี้ยอ้ำไม่อยากจะใช้กับเพื่อนเนาะจริงๆแล้วเราไม่อยากให้เพื่อนต้องมาเอาใจเราเกินไปแล้วเราก็ไม่อยากไปรีดไถเพื่อนมันดูแบบมันดูไม่ดีอ่ะ
ค่ะ ซึ่งเราไม่เคยทำ
เคยทำ
เราไม่เคยทำ
แต่พี่ยอมทุกอย่างนะคะสิ่งที่น้องอ้ำอยากได้อย่างเนี้ยค่ะ
แหม ไม่เราเล่นตัวร้ายใช่ไหมล่ะ
ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเหงื่อแตกเลยเนี่ยเวลาพูดถึงเรื่องตังเนี่ยเหงื่อแตกเลยเนี่ยค่ะขอบคุณนะครับพี่ตีค่ะ
ค่าตัวก็คือเรียกหนักๆได้เลยใช่ไหมคะ
ช่องจ่าย
ช่องจ่ายใช่
เรียกว่าพี่เอสู้ใช่ไหมคะ
ช่องก็ต้องสู้อะค่ะ
สู้อยู่แล้ว
เหงื่อแตกเลยเนี่ยเวลาพูดถึงค่าเติมเนี่ยมือไม่เย็นแล้วเนี่ยมือร้อนแล้วเนี่ยค่ะน้องอ้ำ
ไม่เอาเธอเหงื่อเยอะมากเลย
โอเคค่ะ
อ่ะงั้นรอรู้ต่อกัน
อ่า
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเป็นไงเราได้เป็นพรีเซนเตอร์อย่างแบบต่อเนื่องและฉลองยอดขายด้วย
วันนี้ค่ะ ดาราสาว
ดีใจนะน้องอ้ำนะดีใจนะ
ดีใจเพราะว่างานนี้เป็นงานที่พี่เออะตอนแรกเลยเรายังไม่รู้จักอันนี้เลยพี่เอบังคับว่าขอลองนะน้องอ้ำ
ค่ะ แล้วขอฉันด้วย
เขาจะให้ฉันเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยแต่เธอต้องคู่กับเธอเธอต้องมารับให้หน่อยนะ เธอต้องรับนะ
ใช่เพราะฉันจะได้ตังค์ด้วยเธอนะถือว่าเธอปั้นดาราน้องใหม่ท่านหนึ่งนะ
แล้วเป็นคนที่บางงานก็รับบางทีก็ไม่รับบางทีอารมณ์ก็บอกว่าไม่เอาอ่ะขี้เกียจถ้าเกิดโทรมาผิดเวลา
ใช่ ใช่ ก็ไม่เอาแล้วอย่างเนี้ยครับ
ไม่เอาเลยคือแบบว่า
ต้องดูจังหวะ
เขาโทรมาขอร้องนะเพราะพี่เอจะได้ด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วก็อ่ะแล้วก็เลยกลายมาต่อเป็นปี2แล้วอย่างเงี้ยที่เราอยู่กันมาแล้วก็รู้จักน้องหน่อยด้วยรู้สึกเอ้ย ครอบครัวนี้อบอุ่นแล้วก็อยากอยู่ต่อ
สนุกครับ
ค่ะ
มันทำงานแต่
พอเขาจ้างต่อ
ใช่
ค่ะ
พี่เอล่ะพี่เอล่ะ
พี่ก็รู้สึกดีใจค่ะได้ทำงานกับน้องอ้ำแบบว่าเหมือนกับมีครูคนหนึ่งที่เป็นเมื่อก่อนเป็นดาราน้องที่เราทำงานด้วยกันแต่ตอนนี้เขามาสอนเราในการทำงานเนี่ยค่ะเราก็เกรงบ้างเหมือนมีทั้งคุณครูคอยดูแลเป็นทั้งผู้จัดการทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะ เหม็นอีกแล้ว
ล้อเล่น
แสดงว่าการที่เรา
ประมาณนั้น
อ้ำได้เงินค่าเป็นผู้จัดการแล้วนะ
โดนพี่
ใช่ นี่เขาหางานให้
อุ๊ยยอดยังไงคะเนี่ย
ขาดกี่เปอร์เซ็นต์ครับขาดกี่
ยอดเยอะไหม
ไม่ได้แค่ 400,000 เอง
เปอร์เซ็นต์
อ้าว
อ๋อ
เสีย ไม่ใช่เหรอ
สี่
อ๋อให้ไมค์ไปแสนนึงเออลืมไปเดี๋ยวค่ะแบ่งให้เพื่อนอ้ำด้วยค่ะใช่ใช่
อุ้ยแต่เราบอกออกสื่อไม่ได้นะ ไม่ออกสื่อไม่ได้นะ
โอเค
แล้วดีใจไหมพอเราได้ก้อนแรกจากเขา
ค่าตัวแล้วค่ะ
ที่จะมาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะให้
อืม
แต่ดาราน้องใหม่น่ารักให้หมดเลยให้หมดทุกอย่างไงเดี๋ยวค่ะ
ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะให้ค่ะเขาก็ให้มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบแทนไป
ด้วยการ
ถูกไหม
ใช่ เขาบอกว่าหาให้อีกนะเดี๋ยวจะหักให้ 50%เลยเดี๋ยว
อ๋อ
โอ้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริงพูดเล่นค่ะ
กราบลูกค้าทุกท่าน ติดต่อมาโดยตรงนะคะปกติไม่รับโทรศัพท์ใครเลยติดต่อมาได้นะคะงานนี้
เออ
ค่ะโอเคนะ
มานาชิต้าหน่อยครับ
อ่ะก็ฝากค่ะฝากว่า
ฝาก
นะฝาก
พี่เอฝาก
ฝากสินค้าทุก ตัวของเขานะคะ
ใช่ เหมือนมีทั้งโปรตีนนะคะที่เราทำด้วยกันใช่
โปรตีนของพวกเรานะคะหุ่นดีอย่างนี้เพราะอะไร
เออ
ก็อยากให้ลองนะคะเป็นสิ่งที่พวกเราดีใจมากๆเลยวันแรกที่เราเห็นโกดังส่งสินค้าออกไปเนี่ยเราแบบโหปลื้มปิ่มมากๆเลยวันนั้นใช่ค่ะ
ค่ะ นะตื่นเต้น รถ 10 ล้อไม่รู้กี่คันนี่เดี๋ยว
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากด้วยนะคะก็ปีหน้าก็อยากให้เป็นอย่างนี้อีกค่ะ
นะคะได้เจอกันอีกเนาะนะคะ
ค่ะ
โอเคตอนนี้เสร็จแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
สัปดาห์ซับพี่เอก่อน
ที่เหงื่อออกก็ยืนใกล้พี่อ้ำนะคะไม่ได้ร้อนเนี่ยเดี๋ยวยืนใกล้คนไฟแดงก็ต้องแบบนี้ค่ะ
ร้อนเนาะ ทำไมร้อน
ยืนข้างพี่เอ
อ๋อไฟเอาไฟเยอะด้วย
ไฟด้วย
ยืนข้างพี่เอ
โอ้ยปวดหลังอยู่